ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สเปรย์น้ำจะมาเล่านะคะ เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายนะคะว่า ใช้จ่ายทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ในส่วนที่ว่ากลับมาไทยนะคะ กลับมากักตัวที่ไทยนะคะ ก็จะพูดตั้งแต่ค่าใช้จ่ายตั้งแต่ตรวจโควิดที่ประเทศฝรั่งเศสเลยนะคะ ตรวจโควิดที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ คืออย่างอันนี้คือจะบอกก่อนว่ากรณีของสเปรย์น้ำนี่คือไม่ได้บินจากสายการบินของรัฐบาลนะคะ คือส่วนของสเปรย์น้ำคือเดินทางกับสายการบินของเอกชนนะคะ ซึ่งของเอกชนก็คือค่าใช้จ่ายในการกักตัวอะไรทุกอย่างคุณจะต้องจ่ายเองหมดนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ ส่วนเพื่อนคนไหนที่อยากจะเดินทางและอยากมากับ ของส่วนของรัฐบาลนะคะ ก็ต้องติดตามนะคะว่ามีสายการบินไหนที่มาในส่วนของรัฐบาลนะคะ ก็คือจะเป็น SQ นะคะที่ไม่ต้องจ่ายนะคะในการกักตัว แต่ของสเปรย์น้ำคือเป็น ALQ นะคะ ASQ ALQ ต่างกันยังไง ASQ นะคะก็จะต้องจ่าย ดูแลตัวเองเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ASQ นี่คือในเขตปริมณฑลนะคะ เขตกรุงเทพนะคะ นั่นคือ ASQ อย่างของสเปรย์น้ำนี่คือ ALQ ก็คือมาเลือกนอกเขตนะคะ นอกเขตปริมณฑลคือมากักตัวที่ ชลบุรีพัทยานะคะ ค่ะเลือกมาเขตนี้ ทำไมถึงเลือก มาทางนี้ก็เพราะว่า อยากได้สูดบรรยากาศธรรมชาตินะคะ ที่แบบว่าไม่ได้ออกสู่บรรยากาศที่ไม่มีมลพิษนะคะ จึงเลือกมาที่โซนกักตัวนอกเขตพื้นที่กรุงเทพนะคะ <laughs> ค่ะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะจะเริ่มต้นเลยนะคะ ตั้งแต่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ที่จะต้อง นัดตรวจโควิดนะคะกับคุณหมอ ค่าตรวจโควิดที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ก็ ประมาณ 70 ยูโรก็เกือบ 3,000 นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ค่าตรวจสุขภาพนะคะ ตรวจสุขภาพกับคุณหมอที่ฝรั่งเศสนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,000 นะคะ ค่ะ ประมาณนี้ก็ตีไปประมาณ 4,000 แล้วนะคะ ค่าตรวจเฉพาะตรวจที่ฝรั่งเศสนะคะก็จะแพงหน่อยนะคะ ส่วน ในเรื่องของค่าที่พักกักตัวนะคะ 15 คืน 16 วันนะคะ ที่พักที่สเปรย์น้ำเลือกก็คือ Amber Hotel พัทยานะคะ ค่ะ ที่พักกักตัวเลือกห้องก็จะเป็นของสเปรย์น้ำจะเลือกเป็นห้อง Deluxe ก็คือ เตียงใหญ่นะคะ เตียงใหญ่มีระเบียงสูดอากาศด้านนอกนะคะ ก็จะอยู่ที่ 40,000 นะคะ 15 คืน 16 วันอยู่ที่ 40,000 นะคะ ที่พักที่ Amber Hotel ค่ะ ก็รวมเบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ 44,000 นะคะ ค่าตรวจโควิด แล้วก็ค่าสุขภาพที่ฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ค่ากักตัวที่ไทยนะคะ เบ็ดเสร็จก็จะประมาณ 44,000 นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ค่าใช้จ่ายก็ถือว่าแพงหนักมากนะคะ ถ้าใครคิดที่จะกลับมาช่วงนี้ <laughs> แต่ก็ต้องจำใจนะคะ เพราะบางทีเราก็มีธุระเนาะจำเป็นที่จะต้องมา แล้วก็มีคนไทยซะส่วนใหญ่ก็อยากจะกลับ แต่ก็รอช่วงเวลาให้ผ่านช่วงโควิดไปก่อนอะไรประมาณนี้ ถ้าเราไม่อยากจะมาต้องมาเสียค่าใช้จ่ายอะไรแพงเยอะแยะนะขนาดนี้นะคะ นี่แหละค่ะค่าใช้จ่ายของ Spraynam ที่กลับมาไทยรอบนี้ถือว่าหนักหน่วง <laughs> ค่ะในส่วนที่พักนี่ก็คือสะดวกสบายทุกอย่างสะอาดนะคะ นี่ก็โปร่งโล่งเลยนะคะ มองไปสู่บรรยากาศสู่วิว ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารนะคะ อาหารก็คือ 3 มื้อนะคะ ก็คือให้เราเลือกแต่ละวันแต่ละมื้อก็คือจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็คือทำให้เราไม่เบื่อนะคะ ในแต่ละวันช่วงเช้าเที่ยงเย็นนะคะ เลือกได้ตามสบายใจว่าเราชอบแบบไหนเขาจะมีเมนูเปลี่ยนให้ทุกวันนะคะสะดวกสบายสะอาดสะอ้านทุกอย่างชอบ แล้วก็สูดบรรยากาศสดชื่นธรรมชาติด้วยนะคะ ไม่มีสารพิษสารละอองฝุ่นควันอะไรนะคะก็ถือว่าโอเค แพงแต่ก็คุ้มทำใจ <laughs> มาอยู่เมืองไทยแล้วสบายใจหายห่วง โอเค ยังไงเป็นกำลังใจให้กับคนที่คิดอยากจะกลับไทยอะไรในช่วงโควิด ถ้ามีใครสงสัยอะไรยังไงสอบถามนะกับ Spraynam ได้เลยนะคะ ยินดีจะแนะนำค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ